นิทานเรื่องหมอดูกับขอทาน ที่ตลาดเช้าหน้าโรงเจแห่งหนึ่ง มีโต๊ะไม้ปูด้วยผ้าสีแดงสดอยู่ข้างทาง บนผ้ามีไพ่ยิปซี แผนที่ลายมือ ตำราทำนายฝัน และรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมไซส์มินิ นั่นคือโต๊ะประจำของอาจารย์ฟันธง หมอดูหนุ่มผู้มั่นใจในความแม่นระดับ 99.99% จนกล้าประกาศว่า ถ้าดูแล้วไม่แม่น ไปตบผมได้เลยครับ ข้างโต๊ะนั้นมีป้ายสะท้อนแดดแสบตาเขียนว่า ดูดวงแม่นเว่อร์ เปลี่ยนดวงจนแม่ไม่จำ แต่วันนี้อาจารย์ฟันธงหัวเสียนิดหน่อย เพราะลูกค้าเงียบกริบ ที่น่าหงุดหงิดกว่าคือ ข้างๆ โต๊ะเขา มีชายแก่ผมขาวโพลน นุ่งผ้าขาวม้า สะพายกระเป๋าน้ำพริกเก่าๆ นั่งเขย่ากระป๋องเหล็กดังกรุ้งกริ้ง พร้อมยิ้มกว้าง ลุงบุญ ขอทานประจำตลาด หน้าตาเหมือนลุงขายน้ำแข็งไส แต่จริงๆ แล้วไม่มีอาชีพอะไรเลย นอกจากยิ้มและเขย่ากระป๋อง หมอดูเหล่มองแล้วบ่นในใจ ข้าเรียนศาสตร์ดวงมา 5 ปี ต้องมาแย่งพื้นที่กับคนเขย่ากระป๋องเนี่ยนะ เสียงเหรียญในกระป๋องดังจนลูกค้าหันไปมองลุงบุญ อาจารย์ฟันธงสุดจะทน ตะโกนแขวะ ลุง ถ้ามาดูดวงกับผม ลุงอาจไม่ต้องมานั่งเขย่ากระป๋องแบบนี้ก็ได้นะ ลุงบุญหันมา พร้อมรอยยิ้มเหี่ยวๆ ถ้าดูดวงแล้วรวยจริง เอ็งจะมานั่งข้างข้าเหรอ อาจารย์ฟันธงนิ่งไป 5 วิ แล้วก้มหน้าจิบโอเลี้ยงเงียบๆ วันรุ่งขึ้น ลุงบุญถือวิสาสะเดินมานั่งข้างโต๊ะหมอดู คว้าไพ่ยิปซีขึ้นมาสลับสลับ พลิกพลิก แล้วปักลงบนผ้าแดง เอ้า เปิดไพ่กันหน่อยสิ จะได้รู้ว่าข้าวมื้อเย็นวันนี้จะมาหรือไม่ หมอดูตาเหลือก ลุง นี่ของศักดิ์สิทธิ์นะ เอ็งจะมามั่วไม่ได้ แต่ลุงบุญไม่สนใจ หยิบไพ่ขึ้นมาหนึ่งใบ มองแล้วบอกว่า ไพ่ใบนี้บอกว่า มีคนนำอาหารมาให้เร็วๆ นี้ หมอดูส่ายหน้า ขำในใจ เพ้อเจ้อ แค่ดึงไพ่มาดูพูดส่งเดช ไม่ถึง2 นาที หญิงขายขนมจีนเดินผ่าน หยุดมองลุงแล้วพูดว่า ลุง แม่หนูฝากแกงไตปลาไว้ให้ลุงนะ อยู่ในถุงนี่จ้ะ ลุงบุญหันไปมองอาจารย์ฟันธง ยิ้มมุมปาก ไพ่นี้ชื่อ ไพ่แกงไตปลา แม่นบอ หมอดูเงียบ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับลูกปัดสวดมนต์ วันต่อมา อาจารย์ฟันธงเกิดของขึ้น ประกาศกลางตลาดด้วยเสียงดังกังวาน ข้าขอท้า ถ้าดูไม่แม่น คืนเงินเต็มจำนวน คนเดินผ่านยิ้มๆ เพราะรู้ว่าเขาเก็บเงินครั้งละ10 บาท คืนก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนชีวิตใครได้ ทันใดนั้น ลุงบุญหยิบเหรียญบาทเดียวขึ้นมา ข้าขอดูดวงหน่อย ข้าอยากรู้ว่า ชาติหน้าข้าจะได้เกิดเป็นเศรษฐีไหม อาจารย์ฟันธงจุดธูป หมุนไพ่ สวดมนต์เบาๆ แล้วพูดเสียงขลัง ข้าเห็นเลยลุง ชาติหน้าของลุงจะได้เกิดเป็นเจ้าสัวใหญ่ มีคฤหาสน์ มีรถหรู มีเมียสี่คน ลุงบุญพยักหน้าช้าๆ แล้วถาม แล้วชาตินี้ล่ะ หมอดูเงียบไปครู่ใหญ่ ชาตินี้ก็ อดทนไว้ก่อนแล้วกันลุง เดี๋ยวมันจะผ่านไป ลุงบุญถอนหายใจ แสดงว่ากินแกงถุงต่อไปอีกชาติสินะ ลุงบุญเริ่มปิ๊งไอเดีย หลังจากคนเริ่มสนใจเวลาแกพลิกไพ่มั่วๆ วันต่อมา เขาหยิบกล่องลังมาตั้งตรงข้ามหมอดู วาดป้ายใหญ่โตว่า ดูดวงราคาขอทาน 1 บาท ทายไม่แม่นแต่ขำแน่นอน คนแห่กันมาเพียบ หญิงสาวมาถามเรื่องความรัก ลุงบุญหยิบกิ่งไม้ทิ่มดินแล้วพูดว่า ความรักของเอ็งตอนนี้ เหมือนตะปูในหมอน ยิ่งกอดยิ่งเจ็บ เด็กหนุ่มถามเรื่องสอบ ลุงบุญตอบ ถ้าไม่อ่านหนังสือ เอ็งสอบได้แน่ ในฝัน ชายวัยกลางคนมาถามเรื่องโชคลาภ ลุงบุญทายว่า เลขที่ออกคือเลขที่เอ็งจะไม่ซื้อ คนหัวเราะกันลั่นตลาด บางคนให้ทิปเกือบ 20 บาท อาจารย์ฟันธงนั่งหน้าเหี่ยว มือสั่น จนเปิดไพ่ได้แต่ไพ่หัวร้อน วันต่อมา อาจารย์ฟันธงเดินมาหาลุงบุญ ในมือไม่มีไพ่ ไม่มีตำรา มีแค่น้ำแกงหนึ่งถุง ลุง ข้ายอมแพ้ละ เอ็งไม่แม่น แต่เอ็งขำกว่า ลุงบุญหัวเราะเสียงฝ่อ แม่นไม่แม่นช่างมัน คนเรามันต้องหาทางรอด ข้าขำ เอ็งมีศาสตร์ รวมกันสิวะ แล้วทั้งคู่ก็จับมือกันเปิดร้านใหม่ ชื่อว่า หมอดูกระป๋อง ทายดวงพอขำ ไม่แม่นก็มีแกงแจก ร้านนี้ดังระเบิด คนมาต่อคิวแน่น เพราะจ่ายแค่ 5 บาท ก็ได้ทายดวง ได้หัวเราะ และบางทีก็ได้ข้าวแกงกลับบ้านด้วย ข้อคิดฮาๆ จากเรื่องนี้ หมอดูไม่รอด ขอทานกลับฮอต เพราะรอยยิ้มขายได้เสมอ ดวงดีไม่เท่าดูดี ดวงแม่นไม่เท่ามีข้าวกิน ความสุขบางทีมันไม่ใช่โชค แต่มาจากการไม่เครียดกับโชค คนที่หัวเราะได้ในวันที่ไม่มีตังค์ รวยกว่าเศรษฐีที่นั่งกลุ้มอยู่บ้าน